ตั้งนานแล้วมันมีความทรงจำที่ดีมากแล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้มาดูณเดชน์มาแสดงละครเวทีครั้งแรกแล้วก็ได้มากับคุณพ่อก็ตื่นเต้นมาก
สนใจงานสายนี้ไหมละครเวทีอะไรพวกเนี้ย
ก็สนใจแต่ก็สนใจแบบการพัฒนา character การแสดงอะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นการบ้านเช่นกันครับสำหรับผม นักแสดงที่เป็นถือว่าเป็นตำนานแล้วเป็นไอดอลของผมอะครับครับ
แสดงว่าถ้ามีโอกาสก็จะเห็นเอมในเวอร์ชันนี้ด้วยใช่ไหม
มีถ้าเกิดมีโอกาสนะครับแต่ว่าต้องพัฒนาทักษะอย่างมากครับผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยก็ต้อง
ตอนนี้มันเริ่มมีงานในวงการติดต่อเรามามากขึ้นเรื่อยๆไหม
คอยดูครับ มีครับมีมากขึ้นเรื่อย
แล้ว ตัดสินใจรับหรือยัง
ๆตัดสินใจรับแล้วครับ
อ๋อเหรอจะเป็นอะไร
รับแล้วครับ
งานอะไรอ่ะ
เผยได้ว่าเซ็นกับช่องวันไปแล้ว
อ่า
ครับ แล้วมีงานที่ล็อกไปแล้ว confirm ไปแล้ว แต่ว่า ยังอาจจะบอกข้อมูลเพิ่มเติมไม่ได้ครับแต่มีล็อกแล้วครับ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเซ็นกับช่องวัน มองกลางลูกเอ็มมองกลาง
เป็นเขาเข้าใจวิธีที่ผมสิ่งที่ผมอยากได้ครับสิ่งที่ผมอยากออกไป การที่ผมอยากแสดงใช้ character แล้วพี่บอยผมได้คุยกับพี่บอยโดยตรงแล้วเขารู้สึกเหมือนเขาเข้าใจแนวของผมอะครับครับแล้วความอยากของผม
อ่ะแล้วแนวและความตั้งใจของเราคืออะไรกับเรื่องการแสดง
คือผมอยากแสดงเป็น character ครับผมอยากใช้ความแสดงจริงๆอะผมไม่ได้อยากแบบ
อ่า อ่า
ผมอยาก แบบ develop character แล้วผมอยากเข้าสวมบทอะครับ
อ่าบทบาท
ครับอยากแบบอย่างจริงจังมากขึ้นใช่
มีบทบาทไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นอยากลองแบบนี้อะไรเงี้ยได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับยังอยู่ระดับที่แบบเรายังสร้างเรื่องอยู่ก็บอกพูดอะไรมากกว่านี้น่าจะไม่ได้ครับแต่ว่า จริงๆเอาจริงผมสนใจการเล่นบทที่อาจจะแตกต่างจากตัวเองมากกว่าเดิม
ได้มีการแบบไปลองเรียนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับผมได้เรียนการแสดงแล้วมีเวิร์กช็อปเล็กน้อยครับ
พอได้ไปลองแล้วรู้สึกว่ามันชอบไหม
ชอบครับชอบซึ่งผมไม่นึกว่าจะชอบนะแต่เพราะผมเป็นคนขี้อายแต่ว่า มันมีความแบบเราได้ปลดปล่อยอะครับเราผมเลยแบบ สำหรับคนที่แบบเงียบอะครับคนที่แบบ
ตอนที่ตัดสินใจคุยกับคุณพ่อยังไงบ้างหรือคุณพ่อให้คำแนะนำยังไงบ้างว่าเราจะมาทางเส้นนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อมีคำแนะนำเยอะครับเพราะว่าคุณพ่อเขามีประสบการณ์ที่เยอะแล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีให้ผมโดยเฉพาะในการความมั่นใจในตัวเองอะครับในการกล้าแสดงออกการออกสื่ออย่างนี้ครับ
ทีนี้ในการทำงานในวงการเราต้องแบกความเป็นลูกดูสัญญาด้วยอย่างเงี้ยมันกดดันไหมคะ
ครับ ก็มีความกดดันนะครับแต่ว่าผมกดดันตัวเองมากกว่าในฐานะที่แบบผมอยากแสดงออกในสิ่งที่ผมเชื่อที่ผมทำได้ครับผมอยากแสดงทักษะทุกอย่างที่ผมมี ให้ออกได้
มันต้องทำให้ดีกว่าเดิมไหมด้วยความที่เอ้ยเราไม่อยากให้พ่อเราเสียชื่อแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้เสียเครดิต
พ่อไม่เสียชื่อหรอกผมเสียชื่อ พ่อไม่เกี่ยวพ่อเขาโอเคแล้วครับน่าจะโอเคแล้ว
เออไม่อยากให้เสียชื่อว่าเป็นลูกหนูสัญญาอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีบ้างเหรอครับแต่ว่าผม อะไรที่ออกมาก็คือมันจะออกมาแบบนั้นแล้วผมจะทำให้ดีที่สุด
คุณพ่อแนะนำการทำงานในวงการยังไงบ้าง
คุณพ่อเขาจะแนะนำเป็นแบบการอ่ะแบบเป็นแกนเฉยๆอะครับเขาไม่แนะนำแบบโดยตรงเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเรามีบุคลิกที่คล้ายกันแต่ว่าผมมีวิธีที่คิดที่ไม่ค่อยเหมือนเขาผมเป็นคนที่คิดมากอะครับแล้วตอนผมคิดเยอะไปอ่ะมันจะกังวลมันจะต้องเอาต้องเตรียมต้องพูดแบบนี้ต้องเป๊ะปั๊บแบบนี้ผมไม่ต้องมีทิศทางแล้วต้องปลดปล่อยให้ไปเลย
อ่าซึ่ง
เตรียมเยอะไปไม่ได้ใช่
เขาบอกทริคบอกอะไรแบบเขาบอกมีทริคมีอะไรสำหรับการแสดงอะไรของเรา
ซึ่งเรา
มีครับมีการแบบอ่านสคริปต์อ่านการท่องการจำมาการอินกับ character อย่าคิดมากเรื่องแบบภายนอกอะครับต้องอยู่ใน moment นะครับ
คนจะได้ดูเห็นเอฟในบทบาทเนี้ยเมื่อไหร่
อ่าอันนี้อาจจะพูดไม่ได้แต่ว่าใกล้ๆนี้ครับใกล้ๆนี้เลยใกล้ๆนี้
คือเรียกว่าอยู่ใน process ที่กำลังทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ตอนนี้เลย
เป็น
คุณพ่อมีห่วงเรื่องสาวๆไหมคะ
อะไรนะครับ
ห่วงเรื่องสาว
พ่อห่วงเรื่องสาวๆ
ไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยิน
ๆห่วงเรื่องสาวๆ
คุณพ่อ
คุณพ่อเหรอไม่เลยครับไม่เลยคุณพ่อไม่สนแม่ก็ไม่สน
ห่วงเรื่อง
ไม่มีใครสน
คือปล่อยให้เราตัดสินใจด้วยตัวเองหรือเขาไว้ใจอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับมีความไว้ใจ
โอเค
โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ